สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่น่ารักเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆจ๋าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทางใกล้ทางไกลทางต่างประเทศนะคะ เพื่อนๆจ๋า ที่เข้ามารับชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ใจพารวยนะคะ วันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุปสี่นอยของวันที่สิบสามกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็อย่าลืมนะคะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนจ๋ามารับชมแล้วก็นะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า อายุสิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องจ๋า โอเคเราก็จะมาสรุปผลของฮานอยเฉพาะกิจกันก่อนนะคะเพื่อนเพื่อนจ๋าผลที่ออกแปดสามห้าเก้าห้านะคะเพื่อนเพื่อนจ๋า อ่ะเก้าห้าก็มานะคะในชุดรวมนะคะเพื่อนเข้าที่อ่าชุดรวมเนาะ ส่วนสามห้านะคะสามห้า ก็ แปดสามห้า อ่ามาในตารางนะคะสามตัวแล้วก็สามห้าในวิเด่นวิ่งรูดนะคะ ตารางนะคะสำหรับรอบฮานอยพิเศษค่ะเพื่อนจ๋าฮานอยพิเศษผลที่ออกหกหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ อ่าหกหนึ่ง หนึ่งศูนย์ก็เข้าตัวกลับศูนย์หนึ่งในเด่นศูนย์นะคะเพื่อนๆ เด่นหนึ่งเด่นศูนย์นะคะ อันนี้ก็เข้าในชุดรวมนะคะเพื่อนๆตัวกลับเนาะ แล้วก็อ่า หกหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะพี่ใจไม่ได้เขียนเลขหกให้เนาะถ้าใครเอา หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะเพื่อนๆนะคะก็อันนี้ก็หลุดไปสำหรับเด่นวิ่งรูดนะคะ สำหรับ รอบปกติค่ะเพื่อนๆจ๋ารอบปกติ ผลที่ออกก็หกห้าศูนย์สองเก้านะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะเพื่อนมาตัวกลับ นะคะแล้วก็เข้าเด่นวิ่งรูดห้านะคะ ห้าศูนย์นะคะเพื่อนจ๋า อ่าเข้าชุดรวมตัวกลับนะ แล้วก็สองเก้าก็เข้าในเด่นวิ่งรูดเก้านะคะเพื่อนๆแล้วก็เด่นเก้าด้วยนะ แต่ว่าพี่ใจไม่ได้เจาะเก้าสองมานะคะเพื่อนๆไม่ได้เจาะเก้าสองก็เข้าตัว วิ่งรูดสำเท่ากับอันนี้ได้เด้งสองเด้งนะใครรูดห้ากับเก้านะคะ เพราะว่าพี่ใจพูดประจำนะว่าถ้าสีแดงนี่นะคะเพื่อนๆสีแดงนี่ก็ ตัวสำคัญเลยนะคะเขาชอบ ตระปัดกันนะคะเพื่อนๆสำหรับรอบ วี ไอ พี นะคะเพื่อนๆผลที่ออกนะคะเจ็ดเจ็ดสามนะคะเก้าเจ็ด นะคะเพื่อนๆสำหรับเก้าเจ็ดก็มาในชุดรวมนะคะ อ่า ชุดรวมนะคะแล้วก็เจ็ดเจ็ดสาม อ่าเจ็ดมาเด่นวิ่งรูดเจ็ดสามมาด้วยกันนะคะเพื่อนจ๋ามาคู่กันเลยสองเด้งเลยนะคะเพื่อน นะ โอเคเจ็ดสามในตารางก็มีนะคะเพื่อนเจ็ดสามนะคะแล้วก็เข้า อ่าพี่ใจก็พูดประจำเนาะว่าเขาสามารถมาด้วยกันนะคะเอาไปจับคู่ก็ได้นะคะเพื่อนจ๋า โอเคเราก็ไปต่อกันของวันที่ สิบสี่กันเลยค่ะเพื่อนจ๋าวันนี้วันสิบสี่ก็จะมีลาวพัฒนาด้วยนะ วันนี้วันนี้วันที่สิบสี่พี่ใจก็เห็นที่ศูนย์หนึ่งสองนะคะเพื่อนๆ ตัวเจาะตัวรูดนะคะ วันนี้จะเป็นวันจันทร์เนาะตัวเด่นก็คือสองนะเพื่อนๆ ตัวเด่นคือสองนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งสามเนาะ อ่าอันนี้หนึ่งหกนะคะพี่ใจจะเขียนไว้ให้ดูนะคะ อันนี้ก็เจ็ดของพี่ใจจะเป็นหนึ่งสี่นะคะเพื่อน อ่าหนึ่งสามนะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์ก็ชอบเอาไปมาชอบหมดนะคะ สองศูนย์นะคะสองเจ็ดสองสามนะคะสองแปด สองเก้านะคะสองสี่นะคะโอเค สองหก อ่ะ สองหกด้วยก็ได้นะคะเพราะว่ามันมีในเด่นนะคะเพื่อน สำหรับ ฝั่งนี้พี่ใจจะบอก เน้นรูดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดตัวเด่นเข้าเนี่ย บางทีเราเจาะไม่ถึงก็เสียดายแต้มหนึ่งสองแต้มนะหรือข้ามไปนะคะ ถ้าเป็นเด่นนะ ถ้าเด่นเข้านะคะเพื่อน รูดถึงจะได้น้อยแต่ว่าโอกาสที่มันมาสองเด้งสามเด้งก็มีนะคะแล้วก็โชคดีไปเนาะ ก็พี่น้องชื่นชอบตัวไหนก็สามารถหยิบจับเอาได้หรือไปเปรียบเทียบกันนะคะ เอาดูตัวเด่นแล้วไปเปรียบเทียบกับชุดรวมได้นะคะหรือไม่ก็จะ รูดเหมือนพี่ใจก็ได้นะคะพี่ใจจะเน้นรูดนะคะเพื่อนจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะเพื่อนจ๋าก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อนจ๋าเพื่อนๆใหม่ที่พี่ใจยังไปช้าก็รอนะคะเพื่อนๆจ๋ารอพี่ใจด้วยพี่ใจจะกลับไปหานะคะก็ขอให้ทุกท่าน โชคดี ตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ